รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจัดงานมุทิตาจิตเชิดชูเกียรติผู้เกษียณอายุราชการประจำปี 2568 วันที่ 23 กันยายน 2568 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือมทร.ธัญบุรี จัดงานมุทิตาจิตเชิดชูเกียรติผู้เกษียณอายุราชการประจำปี 2568 เพื่อแสดงความยกย่อง ยินดี และขอบคุณบุคลากร ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทมาตลอดระยะเวลาการทำงาน ณ หอประชุมราชมงคลธัญบุรี มทร.ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี โดยรองศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสะอาดอธิการบดีประธานในพิธีได้กล่าวขอบคุณพร้อมมอบโล่ประกาศเกียรติคุณเกียรติบัตรและของที่ระลึกให้แก่ผู้เกษียณอายุราชการจำนวนทั้งสิ้น 44 รายแบ่งเป็นข้าราชการ 28 ราย พนักงานมหาวิทยาลัย 4 ราย และพนักงานพิเศษเงินรายได้ 12 ราย ในโอกาสนี้ รองศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียง มทร.ธัญบุรี พร้อมด้วยบุคลากร ยังได้เข้าร่วมแสดงความยินดีกับบุคลากรของสถานีวิทยุกระจายเสียง ที่เกษียณอายุราชการในปีนี้ 1 ท่าน และแสดงความยินดีกับผู้เกษียณอายุราชการทุกๆท่านอีกด้วย